ห้ามใช้ปากมาเป่าเทียน แล้วก็ห้ามใช้มือมาพัด แล้วออกมาทำให้เทียนมันดับเองได้เปล่าทำได้เปล่าเอ๊ะ ห้ามใช้น้ำมาราดด้วย แล้วก็ห้ามเอาอะไรมาครอบเทียนไว้ด้วย เป็นไงอะ
แบบนี้ใครจะไปทำได้
<laughs> เอางี้ ถ้ามาทำได้นะ เอาไปเลยสองร้อย
เอาช่วยตัดขวดให้หน่อย
ตัดขวดตรงนี้เหรอ ไปไหนมา เอาลูกโป่งมาทำไมอ่ะ